สวัสดีครับพี่น้องครับผม เมื่อกี้หายแวบมาจากบ้านอีหล่า 46 โลพี่น้องครับ โอ้ บ่แม่น 52 กิโล อากาศเย็นร่มรื่นครับ ตอนนี้เราเดินทางมา 52 กิโลถึงหน้างานแล้วครับ ฮ้อนจักหน่อยเด้อล่ะ แต่ว่าหั้นกินข้าวกินน้ำ หน้างานมื้อนี้กะโรงเรียนบ้านนาคำวิทยาครับ ตำบลแดงหม้อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ <coughs> ตอนนี้เรายังที่ไปได้หาหม่องนอน ที่พักเยอะอยู่นะ นี่ครับ อันนี้พื้นที่ที่จะทำการแสดงมื้อแลงนี่พี่น้องครับ หม่องนี้เพิ่นถ่ายหลายคนแล้ว เราไปถ่ายหม่องอื่น พอดีละย่างเบิ่งหม่อง อัน เอารถเข้าไปนอนนำ มีฮอดร้านตำบักหุ่ง สุดยอด เปิดเร็วคัก ว้าว เอ้า หม่องนี้ ไปเด้อ โอ้ย หม่องอยู่หม่องพักหลายโพดเลย ป๊าด ต้องการันตีจากผู้นี้ครับ ฮ่มเบิดมื้อไว้
เบิดมื้อครับ
เบิดมื้อเนาะ
เอารถมาจอดเนี่ย เอารถมาจอดนี่เลยครับ
จอดอยู่ เดี๋ยวถ่ายคลิปกัน โอ้ ใกล้ห้องน้ำพร้อม
แม่นครับ
ผมเลยบอกว่าผู้ใดก็ซ่างครับ
ฟังสิครับ คันหนึ่ง
ผมบอกเลยผู้ใดก็ซ่าง ผมต้องนำไอ้ฮอดดี้เรื่องที่พัก
หาสถานที่เนาะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญเด้
เชี่ยวชาญครับ ทางเที่ยวกับพาเขาในปราสาทครับ
แม่นครับ ขี่รถนำมื้อนั้นครับ <laughs> อยู่โคราชแม่ มื้อนั้นแม่ คูเปอร์ โอ้ย คูเปอร์ ตัดผม เอ้ย ตัดขนละเป็นแปลก
ๆ เนาะ เป็นบ่ชินเนาะ
เนาะ เพิ่นเป็นจั่งใดบุ ไปเกลี่ยขี้ดินมาแต่ไสเดี๋ยวนี้ <sighs> ร่มรื่นครับ ร่มรื่น ตื่นมาปุ๊บอาบน้ำปั๊บ อาบน้ำแล้วขี่รถไปจอดหลังฮ้าน
แม่นครับ
สุดยอด
เขาวางแผนได้ถูกต้องแล้วเด้นี่
อ้ายเจ้าสุดยอดอีหลี
มันคือนี่แหล้ว ตื่นขึ้นอาบน้ำอาบน้ำแล้ว
โอ้ย อันนี้เป็นงานการกุศลครับพี่น้องครับ
งานการกุศล บัตรขายไปสาม
นี่แหละทางเข้า
3,000 ใบแล้ว
บัตรแข็งนะ
บัตรแข็ง บัตรหน้างาน 120 บ่
เนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ยมันอาบ
บ้านเฮาก็สิละ 120 แม่นเนาะ บัตรหน้างานก็ได้
บัตรหน้างานประมาณ 120 นี่แหละ เพราะบัตรแข็งเขา 100 นึงแล้วอะ
แม่น บัตรแข็ง 100 บาท บ้านเฮาจั่งซี้ล่ะ ราคานี้เบิด ไปไสก็ซะ ก็ราคานี้เบิด
เอาเมื่อกี้ไปบ้านลุงอิงมาหรือเปล่า
เอาหลงไปไง
ฮะ เล เล เล
เข้าคุณ
เล
เอ้า พ่อใหญ่กานต์ชัยคือจอดอยู่พุ้นผู้เดียว
เล ไปบ้านลุงอิงมา
หลงไปแม่หลง บ่มีหมู่ ก็เลยขี่รถกลับมาพี้ล่ะ ทีแรกไปฮอดเฮือนอุ๋งอิ๋งพุ้น
ไปเนี่ย
เอาว่ามันพ่อใหญ่กานต์ชัยไปเนาะ
ขี่ย้อนไปพุ้น
บ่ ข้อยเข้ามาทางพุ้นเด้ ข้อยเข้าเส้นพุ้น ออกรัตนบุรี เข้าอันอำเภอเมือง
เข้าไปอย่าง
ศรีสะเกษ
อ้อมมา มาที่แค่ 115 โลนึง
อันนั้น 120 22 โล แต่ว่าก็ให้อ้อมมาพี้คือเก่าหั่นล่ะ ยากนำคุณนายล่ะ พาไปธุระ ธุระหลายคักคุณนายก็ได้ ครับพี่น้องครับ การเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะพื้นที่ แล้วก็เข็มทิศ ทิศทางของ อ้าว ทิศทางของแดดฝนลม ต้องพี่ฮอดดี้คนเดียวนะครับ เพราะว่าเพิ่นสุดยอดอีหลี เอาหาปลั๊กแล้วบัดนี้ <laughs> พุ้นเลยล่ะ ปลั๊กพ่ออยู่พุ้น
มีหม่องเดียวเนาะ
แม่น เอ้ย อยู่ใกล้พร้อม มีฮอด คือว่าตั้งฮ้านอยู่เทิงโดมโลดเนาะ
มันสิแดดนะ
เดี๋ยวผมสิเอารถไปจอดนำอ้ายฮอดดี้พุ้น เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจอดรถบ่มีแดด เพิ่นจะมีเข็มทิศพี่น้อง เพิ่นจะมีเข็มทิศในการบอกทิศทาง แล้วก็ต้นไม้ เพิ่นสิเบิ่งต้นไม้เป็นหลัก ตัวนี้ ตัวนี้มันสิฮ่มเบิดมื้อจั่งซี้นะ สำหรับนางเอกเฮากะหลับมาตั้งแต่ เอาล่ะ หลับ สุดยอด บ่ต้องห่วงเลย เรื่องนอนไว้ใจหนู หัวนั่งสู้ชีวิต นั่งถ่ายคลิปเบิดคืนเลย บ่หลับบ่นอน เช้ามากะเป็นที่ของผมถ่ายก็อัปเดตตลอด ค่ำมาก็สิเป็นนางอัปเดต สลับกัน ผู้เฒ่าก็นอนนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นมีแอร์เนาะ เป็นตาเย็นเนาะพ่อเนาะ เสียบแอร์เข้าไปไหม มีวาสนาได้ซื้อนำได้แม่เนาะ รถตู้เนาะ
น้ำมันเย็น
เย็นอยู่พ่อ เย็นอยู่ อ้าว เต้เต้ลำเพลิน เต้เต้ลำเพลิน บ่ฟ้อนรถแห่บ่มื้อนี้ เอาแบบในดอกได้บ่ ฮะ เต้นแบบในดอกได้บ่ ได้ โอ้ย <laughs> ยังสิมาได้อีกอยู่ เอาหลงรักเธอเข้าแล้วไม่ยอดยายี
บ่บ้า บ่ได้อยู่แก๊งนี้เด้ แก๊งนี้มีแต่คนบ่เต็มปาก คันผู้ใดพอดี คันผู้ใดเต็มนี่ บ่ได้เล่นนำ นี่ อีหลี ต้องบ้าๆ
เออ เออ เอา
กระเลิงจักหน่อย
เออ <laughs> ทีมงานเนาะ เอา นอน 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 ปูสาดแล้วแม่นบ่
ปูแล้ว
โอ้ เอา พี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ พ้อกันคลิปต่อไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ